สวัสดีค่ะ พบกับพี่ผึ้งอีซูซุโปรแรงแถมเยอะอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ผึ้งมาส่งมอบรถนะคะ ก็คือ Cab S นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นราคาใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ แต่งครบจบตามนี้เลย ก็คือแต่งเดิมๆนะคะ ใช้เงินรับรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ชอบเดิมๆแบบนี้ก็จัดไปเลยค่ะ ใช้เงินรับรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัว S มีอะไรลูกค้าก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ารถตัว S ก็เป็นพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะคะล้อก็เป็นล้อกระทะแบบนี้นะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนที่อยากจะแต่งซิ่ง หรือว่า อยากจะแต่งสวยนะคะ นี่เลย พี่ผึ้งก็จัดให้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีล้อแม็ก เอ่อจะเป็นกระจังหน้าหรือว่าเป็นไฟตัดหมอกหรือทุกอย่างนะคะ เพิ่มเติมได้จาก ใช้เงินรับรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนลูกค้าคนไหนสนใจจะออกรถนะคะ ก็ติดต่อสอบถามพี่ผึ้งได้โดยตรงเลย วันนี้พี่ผึ้งมาจัดโปรตัว S ให้จุกๆ เต็มๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็อยากให้รีวิวรถรุ่นไหนว่าใช้เงินเท่าไหร่ รับรถยังไง ออกรถยังไงก็ คอมเมนต์บอกพี่ผึ้งได้เลย แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์พี่ผึ้งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อยากให้รีวิวรุ่นไหน อยากให้ แนะนำรถรุ่นไหนบอกมาได้เลย ส่วนวันนี้พี่ผึ้งขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นออกรถได้เลยค่ะ